ผู้ชนะเท่านั้น ถึงจะได้รับชัยชนะ นี่คือคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของเจ้าเฟเดริโก้ เคียซ่า นักเตะคนสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่ง แน่นอนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราก็จะมีโปรแกรมลงทำการแข่งขัน ในฟุตบอลคาราบาวคัพนะฮะ ซึ่งก็จะต้อง เดินทางมาเจอกับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับ ทีมที่สร้างความชอกช้ำและกำใจให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ถึง2ครั้ง2คราแล้ว เกมในนัดนี้ถือว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องสางแค้นนะครับ ให้กับ คนที่ทำให้พวกเราเจ็บช้ำน้ำใจอย่างคริสตัลพาเลซให้ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ย ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆแน่นอนเราแพ้ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาแล้ว4เกมติดนะครับทำให้อันดับของพวกเราหล่นกราวลูดลงไปอยู่นะครับในอันดับที่7ของตารางคะแนนนะครับ ซึ่งแน่นอนหลายคนที่เป็นแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลก ก็คิดว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะหาทางที่จะ comeback กลับมาได้ยังไง มองไปมุมไหนนะครับก็เจอแต่ปัญหา มองไปมุมไหนนะครับก็เจอแต่ความมืดมน แต่นะฮะในความมืดมน มันมีแสงขึ้นมานะครับหนึ่งแสง จากนักเตะคนสำคัญของพวกเราอย่างเจ้าเฟเดริโก้ เคียซ่า แน่นอนเจ้าเฟเดริโก้ เคียซ่านะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักในการลงเล่น นะครับในทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับแต่ด้วยคุณภาพของเขาด้วยทัศนคติของเขา เขาเป็นนักเตะที่มักจะมอบพลังบวก ให้กับทีมเสมอๆนะครับ สิ่งที่เขาแสดงออกจาก mindset จากความคิดจากการกระทำของเขา มันส่งผลนะครับให้เขาได้รับความนิยม เรียกได้ว่าเป็นนักเตะ ที่แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกเนี่ยเอาใจช่วยและก็รักเขามากๆเลยนะครับท่านผู้ชมกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาล่าสุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกมาพูด ถ้อยคำ มันเหมือนเป็นถ้อยคำธรรมดานะครับแต่มันมีความหมายที่พิเศษและก็ลึกซึ้งมากๆกับเพื่อนนักเตะร่วมทีมลิเวอร์พูลและก็กับสโมสรลิเวอร์พูล ซึ่งแน่นอนอย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลของพวกเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่า แน่นอนนะครับ ในค่ำคืนที่เราแพ้ให้กับทีมเบรนท์ฟอร์ด ในห้องแต่งตัวของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากที่เราพ่ายแพ้แบบช็อกโลกมากๆนะครับ ไม่มีนักเตะคนใดปริปากพูดแม้แต่คำเดียว ในห้องแต่งตัวบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันเงียบสงบนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าเฟเดริโก้ เคียซ่าบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะท่านผู้ชมนะครับ มันเป็นสัญญาณที่ดีว่านักเตะของพวกเราทุกคนเนี่ย ต้องการที่จะกลับมาให้ได้นะครับมันไม่มีการพูดคุยมันไม่มีการโทษใครทั้งสิ้น ซึ่งแน่นอนเจ้าเฟเดริโก้ เคียซ่าบอกว่านักเตะของพวกเราทุกคน รู้ดี ว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวมันเงียบสงัดขนาดนั้นนะฮะท่านผู้ชมและเจ้าเฟเดริโก้ เคียซ่าก็ยังบอกว่าแน่นอนเราไม่ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าลิเวอร์พูลของพวกเราก็เต็มไปด้วยนักเตะ ที่มีคุณภาพสูงระดับ world class เต็มทีมอยู่แล้ว เขาไม่คิดว่าสถานการณ์นี้มันจะเป็นสถานการณ์ที่ ยากลำบากแต่อย่างใดนะครับ ทุกคนยังมั่นใจในกันและกันทุกคนยังมั่นใจในสโมสรและก็ทุกคน ยังมั่นใจในตัวกุนซืออาร์เนอร์สล็อต นะครับก็เชื่อว่าเฟเดริโก้ เคียซ่าก็เชื่อว่า เราก็ต้องใช้เวลานะครับในการที่จะรอเวลาที่เหมาะสมในการ comeback กลับมานั่นเองนะครับ ซึ่งเฟเดริโก้ เคียซ่าก็กล่าวต่อไปนะครับบอกว่า เกมที่เราจะเจอกับทางฝั่งของสโมสรคริสตัลพาเลซเนี่ย ถ้าสโมสรคริสตัลพาเลซ นะฮะจะมาโยนยาวหรือจะมาเล่นลูกทุ่มไกลแล้วเราก็เชิญเลยนะครับเฟเดริโก้แบกเคียซ่าแบบนั้นลิเวอร์พูลของพวกเราพร้อมตอบโต้ด้วยความเข้มข้น นะฮะลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะจะทำงานให้หนัก แล้วก็จะเอาชนะนะครับในการดวลตัวต่อตัวให้มากที่สุดนะครับเพราะเขาเชื่อว่า แน่นอนถ้าเราชนะในการดวลตัวต่อตัว เราจะต้องทำคุณสมบัติให้เป็นผู้ชนะเท่านั้น นะครับผู้ชนะจะทำให้เราได้รับชัยชนะ นี่คือสุดยอด ทัศนคติอันยอดเยี่ยม ของเฟเดริโก้ เคียซ่านะครับที่ไม่เคยย่อท้อ ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาของตัวเองนะครับสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ค่อยมีโอกาสเพราะว่า ในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับมันรบกวนเขามันทำให้เขาหงุดหงิด แน่นอนเขาก้าวไม่ทันเพื่อนนะครับท่านผู้ชมสปีดบอลอะไรต่างๆเนี่ยความฟิตของเขา มันไม่ทันเพื่อนฉะนั้นแล้วเขาก็เข้าใจในจุดนั้นแต่ในฤดูกาลนี้มันค่อนข้างแตกต่างออกไป เฟเดริโก้ เคียซ่ากลับมาพร้อมกับ pre-season ที่ยอดเยี่ยม ร่างกายของเขามีความฟิตมีความ firm ทำให้เขากลับมามีส่วนร่วมกับทีมลิเวอร์พูล แน่นอนนะตอนนี้เขามีส่วนร่วมไปแล้วนะครับทุกถ้วยทุกรายการ 9 เกมนะครับยิงได้ 2 ประตูบวกอีกนะครับท่านผู้ชม 5 แอสซิสต์ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาทีเดียวและเขายังบอกว่านะตอนนี้เขาอายุ 28 ปีแล้ว เขาหวังว่านะครับอายุของเขาประสบการณ์ของเขา มันจะช่วยลิเวอร์พูลของพวกเราได้นะครับ แน่นอนลิเวอร์พูลมีนักเตะ 24 ปี อย่างฟลอเรนเวียต22 ปี เขาบอกว่า เขาอายุ 28 ปีด้วยประสบการณ์ของเขา เขาจะเป็นผู้นำทีม เขาจะเป็นผู้นำน้องๆนะครับ ช่วยเหลือน้องๆในสนาม แล้วก็ช่วยเหลือลิเวอร์พูลของพวกเรา นะเขาค่อนข้างที่จะมีความ มั่นใจสูงมากๆนะครับสำหรับเฟเดริโก เคียซ่าว่าต่อจากนี้ไป เขาจะสร้างประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลในการ comeback กลับมาให้ได้นะครับ แน่นอนตรงจุดนี้ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลของพวกเราในช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่หาจุดเปลี่ยนนะครับ หาโมเมนตัมในการที่ comeback กลับมาให้ได้ มาเกมของเฟเดริโก เคียซ่าถ้าเกิดว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับ มอบหมายให้เขาลงสนามในเกมที่เจอกับคาราบาวคัพมอบหมายให้เขาลงเป็นตัวจริงแล้ว ผมเชื่อว่านะครับหมากเกม ของเฟเดริโก เคียซ่านี่แหละ จะเป็นหมากเกมที่จะสามารถที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมของเกม ของทีมลิเวอร์พูลของพวกเราให้กลับมาได้ ทำไมผมถึงมั่นใจแบบนั้น เพราะสิ่งที่เฟเดริโก เคียซ่าได้แสดงออกมา mindset ของเขาความคิดของเขา การกระทำของเขาการทำงานหนักและก็ไม่ย่อท้อนะครับ ต่อปัญหาและก็อุปสรรคนะครับท่านผู้ชม นะและก็ความเชื่อของเขาว่าลิเวอร์พูลจะต้องกลับมาได้ในเร็ววัน มันจะช่วยให้ลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยถ้าเขาได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ ผมเชื่อว่าเขาจะสร้างผลงานออกมาได้ดี ลงไปแล้วก็ช่วยลิเวอร์พูลของพวกเราในการที่จะยิงประตูแล้วก็พาลิเวอร์พูล comeback กลับมาได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องลุ้นว่าทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต จะ เขาเรียกว่ามอบความไว้วางใจให้กับเฟเดริโก เคียซ่าได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ในเกมนี้ แต่ดูแนวโน้มแล้วนะครับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าเฟเดริโก เคียซ่าน่าจะมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมสำคัญ ในฟุตบอลคาราบาวคัพ อย่างแน่นอนนะครับ และท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดปุ่มติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชชวน ลิเวอร์พูลสวัสดีครับ